แบะพี่เลอ
มากระบอก
มากระบอกโอ้สิเลอเยี่ยมเด้มากระบอกนะ สิเลอ เอามาข้าม <laughs> มากระบอกพร้อมเอาไปผ้าบ่
ไปเถอะ เอามาไว้ผ้าโคกิน้
โอ มีได้อันยามาผ้าแล้วไปขายบ่แม่นบ่ซะ
มาเลยผ้ากินนะเลย
สบายดีสบายดี มื้อนี้นี่สิผ้า เลาะหญ้ายางเลาะอันน่ะบ้านนาปอดเหนือนั่นก็คือบ้านเล่าบ้านนาปอดเหนือ เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตบ้านคอยเองนี่แหละเดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งกะตอนค่ำๆนี่นะชาวบ้านนาปอดเหนือนี่กำลังสิเฮ็ดพี่เลยอยู่ เป็นเลิกกะติดตามไปนำกันเด้อเดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่ง เฮ็ดพี่เหลือปอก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 อยู่
เป็นของคูณ
โอ้ เฮ็ดพี่เหลือจะแขวบ่เฮ็ดนั่นเลย
ได้แค้วนั่นน่ะ กลางคืนมาเพิ่นมาหงฟัง
กลางคืนก็แขว
แค้วนั่น มีในแค้วแล้วบัดเฮานอนแล้วจะกินข้าวยากแล้วก็แค้ว
กินข้าวกินน้ำยาละแขวใส่หลายบ่แต่ละมื้อนะ ฟันเอาหลายบ่เก่งคูนนะ
บ่
เอาน้อยนึง
ไม่เอาละ
กะฟิงนึงอีกได้แขวแขวซ้ำเลอซ้ำนี้บ่ ซ้ำนี้ได้แล้วบ่เธอหนึ่งนะ
ได้นั่นแหละ อันไปเสร็จกิมนึงกลางคืนกิมนึงไม่ได้หลายดอก
ซ้ำนี้เนาะ
<laughs> ว่าได้เนาะ
<laughs> โอ้ยไปหาลอดินก่อน <laughs> อันนี้เพิ่นเสียหญ้า เพิ่นเสียหญ้าหื้นเพิ่น จ้อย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 เอา เราพัดอันนะเฮาถามก็บ่ได้ยินได้นะเราเป็นคนหูเลิกเด้ เฮาถามบ่ได้ยินปะเลย อันนี้แม่นอันน่ะ บ่อนเพิ่นเฮ็ดทาสเฮ็ดอันนั้นขายประจำบ้านนี่นะ ได้เพลอมาแต่จอมจะลุงบ่
ต้องจุ้งไม่ได้เพลอ มีผมมันนี้มาหลายอยู่
สิเลย ได้แต่มาลินไม้
ไหนพักหนึ่ง ก็จะได้เลี้ยงง่าย พอได้ละ
บ่ทื่อเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ บ่ทื่อเนาะ
น้ำเถอะบ่เพชร มีป่า สดก็โดน
อันนี้ก็ วัดบ้านนาปอดเหนือบ้านนาปอดนี่มีสองวัด วัดนาปอดเหนือเด้นาปอดใต้เด้ อยู่เนอวัดนี่ก็เพิ่นปูเบมาเบใหม่ มาใหม่กินมะ ย้อยเยี่ยมๆมันก่อน โอ้ ปูเบมะโมง ปูเบมะโมงซื่อ นี่เป็นโหแจก จะพูดเป็นซิม อันนี้แมนกุฏิน้อยกุฏิน้อย ตอนค่ำๆนี่ชาวบ้านบ้านนาปอดเหนือนี่กำลังมาเต้าโฮมกันอยู่บ้านหั้นนะ กำลังอันยางเฮามาแต่ไฮ่แต่นาผู้เลิกก็ส่วนหลายกลางเว้นนี่สิบ่ได้อยู่บ้านได้พากันไปหาเสื้อโง่เสื้อควายเลี้ยงสัตว์ตัวเองหาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นนะชาวบ้านบ้านนาปอดนี่ วันนี้ตอนค่ำๆนี่พากันเฮามาบ้านเฮามาบ้านละสิพาเลาะเบิ่ง ตามกลางบ้านปะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ส่วนหลายนี่เฮิรนผู้ไทยบ้านนาปอดเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตนี่จะมีซ่านได้นี่อันนี้แม่นซ่าน ซ่านเฮิรน เด้ ซ่านเฮิรนนี่จะไว้หนำไว้น้ำไว้ในประเภทเอาน้ำมาไว้อยู่นี่ แต่ทัดเข้าไปนะแม่นเฮิรนไฟ เฮิรนไฟนี่ใช้สำหรับอันน่ะดังไฟแต่งอยู่โคกินแล้วก็นั่งกินข้าวอยู่นี่ นั่งกินข้าวอยู่นี่ แล้วก็ทัดไปนี่เป็นเฮิรนเยอ เฮิรนเยอนี่เป็นเฮิรนนอนเฮิรนนอนฮับแค่ฮับคนหั้นนะทางเฮิรนเยอพี่ แล้วก็ต่อมานี่แม่นเฮิรนบ้ายเฮิรนบ้ายนี่ใช้สำหรับหนังดิ้นหนังโหล่มกันเซลเซลหมู่มาหยามหมู่มาลิ้นล่ะขึ้นไปหนังดิ้นเฮิรนบ้ายหั้นนะ คำมาล่ะ นอนเขานอนนอนนอนอยู่เฮิรนเยอ อยู่นี่นี่บ้อนเพิ่นอันน่ะมักนัมเบอร์นี่ มักนัมเบอร์เพิ่นเกมสิย้อมเสื้อขาวเฮ้อมันเป็นเสื้อดำ อันน่ะ ผู้ไทยเฮานี่มักนุ่งเสื้อดำข้ามนะ เสื้อดำหม้อบ่แม่นเสื้อดำข้าม <laughs> นี่ผู้ไทยเฮามักนุ่งเสื้อดำหม้อเพิ่นกำลังเกมเฮ็ดสีเสื้อ อันเด้ เจ้าเอาฝ้ายเฮาเองเลยบ่หรือว่าซื้อฝ้ายก่อ
ไฟเขาเข็นเอาเนี่ย
ถั่ว ฝ้ายเฮาเข็นเอาเลย ปอโตเฮาฝ้ายเฮาเข็นเอาเองนี่เวลาเฮาย้อมสีมันสิติดกว่าบ่
เอาเบิ้งก็เอาเบิ้ง
สิลือเอามาเอามาเสื้อผู้ไทยบ้านเฮานี่เอามาเบิ่งดู เออ โอ้เจ้าก็เฮ็ดไหวอยู่เนาะ
เอา เขาก็บ้านนี้เขาเอาตัวนึง
เออ ไฟเดี๋ยวเจ้าปูเองเลยบ่ไฟนะ
ผู้เอง
เออ
เอามาอิ้วกีดอย่างงี้กำแล้ว
ปอ
นี่ก็กำแล้ว
เสือดำย้อมเองเลยเนาะ
เพื่อข้าม ย้อมเอง
โตเท่าเลยซ้ำนี้นะ
ก็แข่งห้า
ตัว150,000 กีบแต่ว่าตัวเยอะซ้ำค่อยนี่ ต้องได้สั่งเอาพิเศษเลยเนาะ
อันนี้นะ
<laughs> กินมันนี่ มันหอมน้ำข้ามได้
หอมน้ำข้ามไหม
กิน อันน่ะเสื้อดำมอนะ <laughs> กินมันได้คือเสื้อหงงานมาแต่หงงานได้นะ หอมน้ำข้ามเจ้ายอมจากมือว่ะ
3-4 มื้อก็ดำ
โอ้ก่อนจะอันน่ะมาเป็นเสื้อดำนี่เริ่มต้นจากตัวนี้
อันนี้แหละ
เริ่มต้นแท้ๆก็คืออันน่ะปูเนาะ
เส้นเป็นไฟกกมาแล้วเดี๋ยวอยู่หันก็มีกกไฟนะอยู่
โอ้ เจ้าปูกกฟ้าอยู่เฮิรนพร้อม
หกขันไดหันก็มีอยู่โซนก็มี
โอ้ สิเลอเจ้าอันนั้นนะ
เด้ออันนี้นั่น มันเป็นน้ำเบือแล้วอันนี้นะฮะจะเห็นจะ
โอ
อันนี้
้
อันนี้ต้นน้ำเบือแล้วอันนี้
ตัวนี้เป็นนัมเบอร์เขาจุบลงไปกระดำแล้วเลยมือเขาเนาะ
โอ้ยดำเลย
ตัวนั้นเด
อัน นี้นะสำหรับเฮาย้อมนี่นั่นนี่ดิ
โอ้ตัวนี้เป็นทางยอมบ่
ถังย้อมอันนี้นะบัดแล้วบัดเฮาย้อมแล้วก็เฮาตักเอาน้ำเบือหันมาซื้อนี่
โอ้
เฮาก็ย้อม
เวลาเขายอมเรามาตักเอาตัวนี้เราไปเซอร์ฮัน
ซื้อตัวนี้หัน
เอากระโปะนี้
กระโปะดำปื้อกระโปะ
ดำปื้อเลยนะ <laughs>
โอ้กระดำเลย อันนี้ มันก็งามแล้วเฮาย้อมแล้วเฮาดำ ดิ เฮาย้อมมันดำแล้วก็
นี่
ไปไล่หญ้า
เฮาได้เป็นบ่น้ำมันหรือว่า
บ่ได้
บ่เป็นเนาะ
เติมน้ำเบอะเลย
โอ้ต้องได้เติมน้ำตัวนี้เซอร์ตลอดเนาะ
มันได้เป็นได้ เติม เฮาย้อมแล้วเฮาก็ตักตัวนี้มาซื้ออันนี้แล้วก็มื้อหน้าเฮาก็ย้อมอีกย้อมหญ้าแล้วเฮาก็ตักมาซื้อน้ำเบอะย้อมเลยๆซื้อเลยๆ
โอ้ เจ้าใช้เวลานับตั้งแต่เฮาปูนี่เฮาปูเดินเริ่มว่าปูไฟนะ
เดือนหก
เดินหก อ๋อปูตั้งแต่เดือนหกเด
เดือนหกกินตามคนิ
อนนี้ได้เก็บแล้วบ่ไฟนะ
บ่แล้วเดือน11 12พุ่นแหละ
เดือน 12พูบ่
มันเหลิมแล้วเด้เหลิมเป็นดอกละ
บัดนี้เฮาเก็บละ มาทำอิฐเลยเฮ็ดแนวเลิกว่ะ
เฮาตาแล้วก็เฮาอิ่ว
โอ้เฮาเก็บไฟแล้วมาตาแดดมาตาแดดแล้วก็มาอิ่วเฮอมัน
อิ่ว
นุ่มๆเนาะ
เฮอหน่วยมันออก
โอ้อีอ่อนโน้ยมันอ้อ
หน่วย เอาหน่วยมันออกแล้วก็เป็นย่างแต่โน่นไฟแล้วเฮาก็ดีด
โอ
ดีดแล้วเฮาก็เอ็ด้ล้อเอ็ดล้อแล้วก็มาเข็น
เข็นก็ไปเริ่มเป็นเส้นแล้วบัดนี้เนาะ
หลายปีนะ เข็นแล้วก็เป็นเส้นแล้วมันนี้นะ
โอ้
เฮาปีเอาเป็นต้นแล้วก็เฮาก็เอาซื้อน้ำข้าวมาตั้ม
เป็นเส้นล่ะ บัดนี้แล้วเฮาเปเอาเฮามันเป็นต้นจึงได้มาเป็นแบบนี้นะจึงได้เป็น
แนวนั้นแหละ
อันน่ะมาเฮ็ดกี้ตำหูนะ <laughs> จึงได้เป็นฝ้ายมาสกี้ฮะนะ
หลายปีนหลายทะเลงปะนะ
หากมาแต่หน้าวะ
มาแต่นะ
สิเลิศเอาไว้นะ
อันนะ ทั้งหอยเลยของ
ได้หอยเลยแน่หน่อไม้พี่เลยหน่อไม้ลาย
ไม่ไหลไม่เกษตร
แน่ คักแล้วบาทนี้ <laughs> ได้หน่อไม้ลายพร้อม
จะต้มหรือจะแกงได้
พอดีแกงย่ามนี้แซ่บได้หน่อไม้นะ
แซ่บมาแล้ว
มีคือทรงเดินหลังนี่บ่แซ่บไปเลย
มันอ่อน ถอนบองแล้วก็มี
โอ้ตัวอยู่ซ่านนี่ปูอันนะปูอันมะเพ็ดพร้อม แล้วก็เป็นขิงเป็นอันนั้น ครบสุดเลยนะ
เอ็ดโซนโคซะซ่าน
<laughs> เฮ็ดโซนโคเซอร์ซ่านเลย
เวลากินพี่เลินมายื้อเด็ดเอา
ซ่านกับบักเยอเนอะ โอ้เฮินนั่นนะซ่านเพิ่นนี่เพิ่นปู <laughs> สมุนไพรครบเลย
ทั้งขิงของ
<laughs> มีฮอตขิงมีผักแป้นครบสุดเลย <laughs> ไปก้อนไปก้อน เฮ็ดเพลอได้ป่าวะ โอ้ซิเลอป่านะ ถืออันจะลุงบ่หรือว่าถือโต้ง
คือโต้
แกงป่าเสื้อมาฟักมื้อแรกนี้นะ โอ้แซ่บได้นี่นะแกงป่าเสื้อมาฟักหอมทวดทวดเลยนะหอมได้มาฟักยามนี้เนาะ ปลาดุกพร้อม ปลาธรรมชาติ นะ แกงป่าเสื้อมาฟักแซ่บแซ่บมื้อแรง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เช่นนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ